เด็กน้อยพอแม่มาก็พากันตื่นค่ะ พากันตื่น เมื่อกี้นอนรวมกันสามคนพี่น้อง ถ้านอนก็จะนอนอยู่ชั้นบน พอนอนตื่นขึ้นมานี่ค่ะ ลงมาเล่นข้างล่างเลย ดูเขา ดูเขาสิเนี่ย อุ้ย อะไรมันจะขนาดนั้นลูก ฮะ ทองพูน ทองพูนของแม่เนี่ย ตื่นขึ้นมายังไม่ทำอะไรเลย มาเล่นก่อนละ ดูสิเนี่ย อุ้ย บิดไปบิดมาค่ะ บิดไปบิดมา อ่ะ อ่ะ พี่ทองมี ทักทายพี่ทองมีหน่อยลูก พี่ทองมีมาทักทายแล้วเนี่ย พี่ทองมีมาหา ดูสิ พี่ๆมาหากันใหญ่เลย พี่ทองก้อนด้วย อ่ะ พี่ทองหยด เนี่ยค่ะ ทองเติม ทองหยอด ทองหยิบค่ะ ทองหยิบ ทองหยอดของเรา ไม่รู้มาหาน้องหรือว่ามามาลุมล้อมแม่ไม่รู้เนี่ย ดูท่าทางน่าจะเป็นมาลุมล้อมแม่มากกว่าค่ะ อืม พวกเขานอนกันอยู่ พอแม่กิ่งเดินเข้าบ้านมาก็จะเป็นสภาพนี้ค่ะ อาเมียเมีย ลูกสาวแม่เนี่ย อืม อืม ต้องให้แม่หอมหน่อยลูก โอ้ย ทอง ทองหยดของเรา กระโดดเกาะแม่ กระโดดขึ้นมาหอมแม่ก่อน อันดับแรก อืม ทำไมล่ะลูก อืม อ้าวแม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 ว ทองพูน ทองพูนลูก ตื่นมาก็เล่นเลยเหรอลูก ฮะ ตื่นมาก็เล่นเลย แต่งตัวอยู่ค่ะ ผมแต่งหันหลังให้แม่แต่งตัวอยู่ครับ อ่ะ พี่ทองหยด อืม ดูสิ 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 ดูน้องสินะลูก ดูน้องสิ ดูน้องสิ วันนี้แม่กิ่งเห็นคลิปของ บ้านแม่อ้อยค่ะ เห็นบ้านแม่อ้อยแมวน้อยที่น้องเขา เสียชีวิต แม่กิ่งก็เลยบันนึกถึงเด็กๆพวกนี้ค่ะ โชคดีที่ เด็กพวกนี้แข็งแรงดี หนูโชคดีมากๆเลยนะลูก เพราะว่าตอนนี้เท่าที่คุณหมอบอกคือหัดเยอะมากค่ะตอนนี้ ช่วงนี้หัดกำลังระบาด พอเห็นบ้าน แม่อ้อยสิชนค่ะ แม่กิ่งก็เลย สะท้อนนึกถึงเด็กๆพวกนี้ทันที ถือว่าพวกเขาโชคดีมากค่ะที่พวกเขาแข็งแรง แม่กิ่งพาไปตรวจสุขภาพแล้วพวกเขาแข็งแรง อุ๊ย ส่วนคนนี้ล่ะลูก นี่มันอะไร นี่มันมือแม่นะเนี่ย ฮะ ทองหยดลูก นี่มันมือแม่นะ มือแม่นะลูก กินตลอดเลยพวกเราเนี่ย เด็กบ้านเราก็จะเป็นแบบนี้กันค่ะ แต่ละคน โอ้โอ้โอ้กระโดดหัวทิ่มหัวตำ ทำไมไม่ลงบันไดดีๆอ่ะลูก สงสัยปวดฉี่ ปวดฉี่มาก กระโดดลงมาเลย ไม่เอาไม่แกล้งกันนะลูก ไม่แกล้งกัน พวกหนูปลอดภัยแล้วนะลูกนะ ทองพูนนะลูก แม่กิ่งตรวจสุขภาพน้องแล้วก็ฉีดวัคซีนให้น้องแล้วค่ะ เข็มแรก แต่ก็ยังไม่มีภูมิต้านเท่าไหร่ค่ะ ก็ต้องดูแลคอยระมัดระวังกันไป เพราะว่าน้องเพิ่งจะฉีดก็ยังภูมิยังไม่ขึ้น แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ที่ได้ช่วยให้น้องได้ฉีดวัคซีนค่ะ ให้น้องได้ฉีดวัคซีนอ่ะ ลุมมันเข้าห้องน้ำใหญ่กันใหญ่เลย พอตื่นมาปวดอึปวดฉี่กันใหญ่ แม่เสือนี่ก็มองตามแม่กิ่งตลอด หืม กลัวแม่ไม่รักเหรอลูก อืม ปิมปิมกลัวแม่ไม่รัก จะต้องเดินตามอ้อนแม่ตลอดเหมือนกันคนนี้ ถึงแม้จะ เป็นแม่คนแล้วอายุเยอะแล้ว แต่ก็ยังอยากได้ความรักค่ะ ยิ่งพอแม่กิ่งให้เขา เขาก็เหมือนกับ เขาแบบเหมือนกับรักแม่ แม่สัมผัสได้ว่าทองมารักแม่ นี่ก็นอนอ้อนแม่รอแม่ เมื่อไหร่แม่จะขึ้น แม่แม่จะมานั่งโซฟาใช่ไหม หนูจะได้ขึ้นอ้อนบนตักแม่ใช่ไหม บนอกแม่ใช่ไหม ฮะ สาวน้อยทองจันทร์เนี่ย แน่แน่แน่ ทองหยิบลูก ไม่แกล้งพี่ทองแท่งทองแท้นะลูก เออแน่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 ลูกชายของแม่เนี่ย เช้ามา ฮะ เช้ามา พอแม่ให้อยู่ข้างนอกก็เป็นอย่างนี้ ส่วนคนนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิม มาขอนอนอ้อนแม่เหมือนเดิมทองจันทร์ เอ๊ะ อ้อนแม่มากมายเหมือนเดิม เด็กน้อยคนนี้เนี่ย ฮะ แม่แม่บอกว่าชักจะหลงเสียงนางละ หลงเสียงสาวน้อยแล้วเนี่ย มานั่งตักแม่แล้วก็ส่งเสียง อืม ทำไมลูก หืม อ้อนอะไรมากมาย ตอนนี้หนูมีน้องเล็กอีกแล้วนะ ทองมั่นมีน้องเล็กนะลูก ทองมั่นจะอ้อนอะไรมากมายหืม เออ หนูมีน้องๆสามกุมารแล้วนะ หนู หนูขึ้นเป็นมาเป็นพี่อีกรุ่นหนึ่งแล้วนะลูก ความรักความ เอ็นดูของเด็กๆค่ะ มีให้เห็นตลอด ทองหยด ทองหยดแต่งตัว สาวน้อยทองเต็มทองเติมของแม่อะลูก อืม <laughs> อุ้ยทองจันทร์ของแม่เนี่ย อ้อนแม่ได้ตลอดเลย ลูกสาวคนนี้ อืม เสียง เสียง มี เอฟ ซี บางท่านบอกว่า ถ้าวันไหนไม่ได้ยินเสียงทองจันทร์เหมือนขาดอะไรไปสักอย่างค่ะ <laughs> ทองมั่นลูก ทองมั่น ทองมั่นแต่งตัวสวยแล้ว สวยแล้วนะลูกนะ